สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสาวเข่งกับสาวกุ้งกะ
สบายดีพี่น้อง
มาเลาะตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมาซื้อข้าวปุ้นเมื่อพันเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเฮาสิได้เท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะ
พันกบ
ตอนนี้สาวกุ้งเพิ่นก็ซื้อของให้หลานน้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นถุงมือกับถุงเท้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของเด็กน้อยหั้นแหละเนาะ
กันขวัญหน้าตัวเอง
สาวเข่งก็ได้เกิบให้น้องสาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราก็เมื่อเบิ่งอยู่เฮือนเนาะว่าได้หยังแหน่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ว้าวสีฟ้า ห้าพันกีบเนาะ
หาพันกีบยี่สิบบาท
สองคู่
เราก็สิไปซื้อพวก ที่สิมากินอยู่เฮือนหั้นแหละเนาะ เป็นผักเป็นนั่น อันปลาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาผักก่อนเนาะ
อืม
จังบ่นะ
เอาผักแล้วก็เอาปลา เอากระเทียม เอาหมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มี เอฟ ซี เพิ่นส่งเงินมาให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งกับสาวกุ้งก็เลยสิ มาซื้อเลี้ยงครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวเข่งยังบ่ได้เฮ็ดคลิปขอบคุณเพิ่นเลยก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเอาบ่ ข้อยบ่เอาแบบนี้ เอา <laughs> เอาอย่างก่อนนะสิถ่ายนี่
ที่มันได้สละ
ผักกะมีแต่งามๆเนาะพี่น้อง
ที่พูดหาสละเนี่ย
สี่คูณห้าบ่
เออ
แต่ว่าคมมาจ้ะ
โอ้ย
ซีมมึงดู
ทิมแล้วกูบ่ได้ให้มึงทิมเลยกูบ่ให้
ซีมผักสลัดเนาะพี่น้องยันมันคมเนาะ
สอง เลือก
เซากุ้งนางเพิ่นกำลังซื้ออยู่เนาะ
หาพันเลย
อืม
ถ้ามันคมแล้วค่อยเอามาคืนนะ
ปลา
เออ
เบิดปลาขอแล้วเนาะวันนี้
เบิด
<laughs> เซากุ้งเพิ่นซื้อผักสลัดเนาะพี่น้อง
ตื่มไหม
มาให้ถือก็แห้งแม่กองขายสามพูดหาพันเด้อกูขายสี่พูดหาพันอยู่ทีเดียว
ข้อยอยากได้เรืออันขี้ลายปานนี้บ่เอาดอก
ว้าวขี่บ่นะมึงว่ายังอีกอยู่เอามึงก็เลือกเอาแล้ว
เออ
แล้วเนาะ
เบิดแหละโตงามเขาเอาอะไรมีแต่สั้นๆหนึ่ง
บอเอาออกเอาออกอันนั้นกุ้ง
เลือกมึงดู
เอาออกเลยนะเอาเรียกให้มันแดง ถ้ามันหัวกายมึงเอาก่อนมันจะเอาน้ำหลังเด้อนางนี่เด้นี่นี่ตัวนี้ก็เลือก
บ่ยังงามสำตัวนั้นแถมเขาเด้อพวงหนึ่งเด้อ
แม่บ่ได้อีกละแม่ให้สี่เลย
โอ้ชื่อช่อยเป็นจนหักยังบ่แถมเนาะ
เออ
นี่ นี่ นี่นี่นี่สี่พูดแล้วยังว่าไงแถมอยู่
หักบนอื่นนะทราบในความแล้วค่ะ
ชื่อพูดละพันกี่
เบิ่งนึกว่าผักนี่ พี่น้องสี่สี่ตอกห้าพันเนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่ได้พี่น้อง เสาเข่งเลือกเบิ่งก่อนเสากุ้งเลือกก่อนแล้วเสากุ้งได้อันงาม
นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะ
บางห้านเพิ่นสิขายสามพวงเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีตัว
มันอ่อนนะ
อ่อนเลย
แถมลานก็ได้เนาะลูกลานนี่
มันตัวนี้นะบ่
ห้าพัน
ตัวนี้นะบ่นะ
ก็จะเอาบ่แถม
เอาบ่มันตัวดิน
คือสิเอาลายแท้เนาะเบิ่ง ฮอดได้สี่พวง
เอาหาพันเนาะ
หยุดก่อน
จังหวัดชลี
พอบ่สำนี้เนาะบ่สิซื้อเพิ่มนะนะ
แย่ง เอาสิบพันโลเลย
บ่เอาสิบพันเอาใส่กับผักนี่ได้บ่สิบพัน
เออก็ได้คือกัน ก็ได้คือกันนั่นแหละที่ขาย
นี่นี่จุ
ซื้อผักเนาะพี่น้องใส่
นี่อ่อนค่ะ
อืมเอา
นี่มันอ่อนไง
เอาใส่
อ่อนเพื่อนหน้าผาผูก
เอานี่ห้าพวงแล้วก็เอาอันนี้ใส่น้ำบัดนี้
เออให้เป็นสิบพัน
เออ
โอเคมา ฮะ
อ่ะ
ก็มีอยู่ในเฮือน
บ่ผักเสริมมันนะบ่มัก แต่ทงไผทงมันเด้อ
เออคิดเนี่ยคือ
ข่อยสิ
กูก็บอกอันนั้นได้
หักอันนี้พี่น้อง
เสากุ้งซื้อลายพี่น้องสิบพัน
ที่หอดรถอยู่ว่าอันยังบ่ได้ใส่
ว้าคือให้น้อยแต่ผักอันนี้
ป้าโท ว่าน้อย
ยุบเอาเองเป็นหยัง
ลูก
เอาให้ค่อยแหน่
อ่า เอาหาพันบ่
ซื้อลายบ่ลายก็บ่ได้แถมเนาะแม่ค้าก็ได้
อุ้ยนี่สิว่าบ่แถมชัว
บ่
นี่สิว่าบ่แถม
ยุบไม่ค่อยอีกแม่ผักเสริม
นี่
เทื่อหน้า
ค่ะ
ห้าพัน
ข่อยกายจะได้เนาะ
อืม
ห้าพัน
หูจักซื่อๆได้จังซื้อนะมันเนี่ย
ห้าพันนะอันนี้ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเออ
โอ้
ป้าชื่อผักเชิมโลชาวช่วย
คันข่อยไปถามคนอื่นได้หลายกว่านี้ข่อยสิเอามาคืน
เออเออเอามาคืนไว้ เอามาคืนเลย
อ้าวเด้อ
น่ะมันจะเข้าที่
สั่งโลอีกโพด
มันจะเข้าที่กรรมเลยล่ะ ตัวมึงได้ดีแล้ว อ่ะอีนี่ของมึง
ได้แล้วเนาะพี่น้องสิบพันกีบเนาะผักหรือว่าสี่สิบบาทพี่น้องก็ถือว่าหลายอยู่เนาะเดี๋ยวเราก็สิไปซื้อ หมักถั่วดินเนาะบัดนี้พี่น้องแล้วก็ไปซื้อปลานิลเนาะ
สิบห้าเนาะ
สาวกุ้งได้หลายเต็มเลย
ถ้าสิถือเบิด
ยืมรถจักรเพิ่นมาเนาะพี่น้องยังเป็นข้าวปุ้นอีกข้าวปุ้นก็คนละหกโลเนาะพี่น้องก็ว่าเอามา หลายขนาด
มันตัวดินได้ชูว่าเอามันตัว
หลาย ก็
บ่
ดิน
เจ้า
ไปซื้อร้านอื่นของตัวดิน
บางนาว ซื้อหาอื่นก็ไปบ่ได้ให้มึง
ไปไป
นี่
ผัดประโยชน์เนาะ
ซีนหมูพี่น้อง เดี๋ยวมาซื้อหมักนาวเนาะ หมักนาวก็
จ้าขายเลยเป็นพวกนี่ขายเป็นพวก
เอาหมักนาววะ
ถามดูหน่อยเท่าไหร่นะ
ทงห่า
หามากเลยส่ง
ทงหาบ่
ไปแล้วได้หมักนาวนี่
ตัวหาร้อยจะไปยังหมดต่อแต่ถ้าได้ปะ
มาห้าร้อย
ไปซื้อเอาเป็นอันละห้าพันถูกปะ ป้าผักสลัดยามมันเนาะพี่น้องมันก็เลยลายเนาะผักสลัดยามนี่
ป้าอยากกินพิซซ่า
ไม่ใช่
แม่นบ่ฮะเด็กแม่นอะไร
ไม่ใช่
นี่นี่นี่
โอ้ย
เธอดินนี่
พี่มาเบิ่งห้านนี้แม่ค้าพี่
เลือกเอาเด้อซื้อยังสอนสาว เลือกก็งามเนาะ
อืม
อันยังบ่
เราก็สิมาซื้ออาหมักถั่วดินเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็น้ำตาลเนาะ นี่เอาถุงใหญ่
นี่ ทงเท่าไรนี่
จักใส่แม่ค้าเด้
ถุง
ถุงเท่าไรนี่
ทงเท่าไรนี่
เป็นขายเครื่องเนาะพี่น้อง
เกือบเกือบถึกตา ทงเท่าไรนางน้อยนี่
เสาหานะ แบบนี้ถุงเท่าไรนี่
หาพัน หกพัน
แบ่งแบ่งขายไปได้บ่
เออเอา
เครื่องหนึ่งค่ะเท่าไรสิบสาม
สามพัน
บ่เอาซะตัวนี้
แม่ของกินน่ะ อันเด็กกินเนี่ยตาน่ะ
ก็มีค่าจำกัดนะประจำ
ซื้อเอาแบบนี้หลดเป็นยัง
กินรถน้าอยู่ว่าบ่อยาก
สามห้าแต่ก็มาปั่นกัน
เนาะเอามาสิแหละ
มันที่พอบ่ พอบ่ถุงหนึ่งพอแล้วเนาะบ่ต้องแบ่งบ่ต้องแบ่งเอาแบบนี้แหละ
กินแล้วเนาะ
อันนี้บ่เอาเด้อ ลอยมือแล้ว
พันละวะ ซื้อแล้วจะหา
น้ำตาลทงเท่าใดนะ น้ำตาลทงเท่าใด
การถุงหกพัน
เอาน้ำตาล ทงหนึ่ง <laughs> มือจับมาได้เลยเอาละ
อันนี้บ่ทงละหกค่ะ จะเอาทงหนึ่ง
อืม สิบแปดพันแล้ว
ได้ยังเนี่ยอะไรเด้อ สามหกสิบแปดสิบแปด สามสิบแปดไอ้สี่สี่สิบสาม อาจ้างไปยังจ้า
สี่สิบสามเลยเนาะ พอบ่
สามสิบแปด สี่สิบสาม ไปยัง ฮะ
อ่ะ
หล่อยัง
ผักผักเทียมเด้
มันอะไรอย่าง
เบิ่งก่อนจะเอาผักเทียม ผักเทียมทงเท่าใดนะนี่ค่ะ เอาให้ในทงหน่อย
ตรงหนึ่งบะ
แม่น เดี๋ยวขอขอจ่ายต่างหากก็ได้นะ อืมอืม
ข่าวทั้งหลังนะข่าวทั้งหลังนะ
เตรียมไป
โลกจะลงล่าง กินกระบดเท่านั้นแล้วกินแล้วกระบดนั้น
เอ้ยเนาะกูอยากขากูถิ่มเด้ ตัวเอายากแต่ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ
พอบ่
กินแล้วสองลูกยังลูกหนึ่งว่าให้มันปันกัน
ไป
ว้าวดีๆมึงอ่ะ
เฮาก็สิไปซื้อปลานิลเนาะพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายก็คือปลานิลเนาะ ข้าวปุ้นเฮาสั่งอยู่ร้านเพิ่นบีบข้าวปุ้นเองเลยเนาะพี่น้องโลหกพันเนาะ เฮาก็สิไปเอาอยู่ทางเมืองพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ปลานิลก็โลละซาว ซาวหรือซาวสองพันนี่แหละเนาะพี่น้อง
โอ้ยนับพี่น้องฟังไปเอ้ย
เอาสองโตบ่
โควิดกินแล้วก็จะ
ปลาตายตัวนี้ แต่เก่าโลละซาวพี่น้องโลซาวห้าแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ แพงขึ้นเนาะ
เอาสองโต ไปยืนอยู่ทางนั้นดูสิตั้งเครื่อง ปลาดุกเป็นจะค่อย
ปลาดุกก็ปลาดุกพันแล้วว่าพี่น้องอันนี้ สักเข่งก็สิเอาสองโตเนาะ ของขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ซื้อปลาทูเป็นหยัง
<laughs> มันสิเป็นตา
โลละสองหาพี่น้อง
โลละซาวห้า ก็ขึ้นหลายเนาะพี่น้องปกติโลละซาวเนาะ เพิ่นก็ขายดีพี่น้องลูกค้าเต็มอยู่เนาะ ตอนนี้สกุ้งเพิ่นก็เอาแล้วเนาะพี่น้องสองโตเท่าใดนะ
สี่สี่เท่าไหร่
สี่สิบพันเนาะพี่น้อง
สี่สิบพันพี่น้อง
ปลานิลสองโต
ตัวตัวน้อยบ่ฮอดตัวละ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่อะแหละพี่น้องโลปลายเนาะ ที่จริงโลสามห้า เกือบฮอดสองโลพี่น้องยังของสะเพงเนาะ
ปลาตาย ตัวละห้าพัน
บ่เป็นตากินแล้ว ฮะคือกัน เอาเลือกให้หน่อย
จัก
มีอยู่สี่สิบห้าค่ะ ยังค่าข้าวปุ้นอีกเนาะพี่น้องก็ประมาณห้าสิบพันพู้นล่ะ สิบสองโมงสิครึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็หิวข้าวแล้วเนาะ นี่สาวเข่งกับสาวกุ้งก็สิซื้อหมากกับพลูไปให้ยายอยู่เรือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันเดียวล่ะ
ได้ของเฮาตัวนี้ แล้วก็เอาหมาก
บ่เอาบ่มา
หมากทงหนึ่งทงเท่าไรหมาก
ห้าพันล่ะ
ห้าพันเนาะพี่น้องมี
มีเสียได้บ่เอาบ่น่ะ
สี่หน่วยบ่สี่เสียดบ่เอา
ยาเด้
ยากะบ่เอา
ยาเอาบ่
เอาแต่พลูกับหมากเนาะ
เอาแต่มา อีหละบ่เอาบ่มา
เป็นสิบพันหรือว่าสี่สิบบาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาสองบ่
โอ้
หมากดิบบ่เอาสิละ
ปลาดินเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คนละถุงเนี่ย อันนี้ของเจ้า
จับเอาใบสิบพันให้แหน่ <laughs> ของสาวเข่งสิบพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องหมากกับพลูเอามือให้ยายเนาะขอบคุณ
ใจละ ขอบใจหลายๆ
เอฟ ซี เพิ่นที่ซื้อให้อะไรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปรถกันเลยเนาะ